ก่อนที่ท้องฟ้าของอ่าววิกตอเรียจะมืดลงนะคะ นักบินบอลลูนหลากหลายประเทศเขาก็ต่างพากันเร่งมือเติมลมร้อนเข้าไปในลูกบอลลูนหลากสีสันค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะ รูปดาวก็มีหมีแพนด้าก็มาอันไหนจะมีดอกไม้อีก เพื่อให้พร้อมกับการแสดงบอลลูนลมร้อนที่จะเปิดให้ได้ชมกันในยามค่ำคืนเนี่ยแหละค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นคือบรรยากาศของงานเทศกาลบอลลูนลมร้อน ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในเกาะฮ่องกงนะคะ โดยงานนี้ก็มีนักบินบอลลูนจากประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เป็นแคนาดา สหราชอาณาจักร แล้วก็มาเลเซีย มาร่วมสร้างสรรค์บอลลูนรูปทรงแปลกตา ซึ่งก็สามารถดึงดูดผู้ที่ชื่นชอบบอลลูนให้เดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่กันเป็นจำนวนมากค่ะ หนึ่งในนักออกแบบบอลลูนจากประเทศแคนาดาเขาบอกเลยค่ะว่าไอเดียของเขาได้มาจากช่วงเวลาอันเลวร้ายในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยแหละ และอยากจะออกแบบบอลลูนที่น่าจะช่วยให้ทุกคนรู้สึกดีมีความสุขได้ จึงคิดว่าบอลลูนรูปพระอาทิตย์ สายรุ้งแล้วก็ก้อนเมฆน่าจะตอบโจทย์นี้ได้ดีเหมือนกัน ทางด้านชาวฮ่องกงค่ะที่ได้มาชมการแสดงบอลลูนลมร้อนก็บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้อยากจะชมบอลลูนเนี่ยก็ต้องเดินทางไปที่ไต้หวันหรือว่าประเทศอื่นๆ ซึ่งการได้มาชมบอลลูนในบรรยากาศสวยๆของอ่าววิกตอเรียแบบนี้ก็ยิ่งทำให้รู้สึกพิเศษขึ้นจริงๆค่ะ